สวัสดีครับ กลับมาพบกับเข้ม DIY ครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมา แนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า สังเกตดูครับว่าไฟ ที่บ้านท่านนะครับผมเวลาเปิดสวิตช์ แล้ว มันติดช้าเป็นเพราะอะไรมาดูกันเลยครับ นี่ครับจะมีเสียงก่อนสตาร์ทนะครับผม อบอกให้รู้ว่า หลอดมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับตรงขั้วหลอด ด้านข้างมันจะเห็นไหมครับมันจะเป็นสีดำๆนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หลอดด้านข้างจะเริ่มมีสีดำนะครับผม เวลาสตาร์ทแต่ละครั้งจะมีเสียงตลอดนะครับผม เดี๋ยวผมลองปิด แล้วเปิดใหม่อีกรอบนะครับ นี่ครับยิ่งแต่ตอนปิดหลอดไฟนะครับผมจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหลอดไฟ ขั้วหลอดสีดำนะครับผม น่าจะใช้ได้อีกสักพักนะครับก็จะเสื่อมสภาพแล้วก็ขาด แล้วก็เปิดไม่ติด ปึ๊บผมจะลองเปิดอีกนะครับ นี่นะครับก่อนสตาร์ททุกครั้งจะมีเสียงแล้วก็สตาร์ทยากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลอดที่ใช้งานปกตินะครับผมจะ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมจะสาธิตดูหลอดที่ยังปกติอยู่นะครับผม ก็จะเปิด เปิดปุ๊บแล้วก็ไม่มีเสียงในการสตาร์ทนะครับ จุดไส้แป๊บเดียวก็ติดครับไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอ่า เสียงก่อนก่อนสตาร์ทนะครับผม ก็ถือว่าหลอดนี้ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเข้ม DIY ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ